พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอเสียงทักทายกันดังๆหน่อยครับพี่น้องครับ และเมื่อสักครู่ผมต้องขอขอบคุณพี่ต้อยนะครับแต่ย้ำนะครับถึงไม่มีตำแหน่งหน้าที่พร้อมสู้ครับพี่น้องครับ ผมบอกกับพี่น้องสั้นๆผมเพิ่งกลับมาจากชายแดนเมื่อวานนี้ เจอพี่น้องทหารที่ชายแดน เจอพี่น้องประชาชนที่ชายแดนที่มาพักอยู่ในศูนย์พักพิง เขาฝากผมมาบอกรัฐบาลว่า ไหนๆรบแล้วมันต้องจบทำไมมันยังไม่จบสักที ทหารก็เสียชีวิต ประชาชนก็เสียชีวิต เหลือแต่พวกมึงไม่ตายสักทีครับ และผมจำนะครับพี่น้อง ผมบอกชัดเจนผมเอาข้าวไปให้พี่น้องทหารที่อำเภอปราสาทอยู่รอยต่ออำเภอพนมดงรัก ห่างตะเข็บชายแดนประมาณ20กว่ากิโล ปรากฏว่าพี่น้องทหารยังขวัญกำลังใจดีมาก พี่น้องทหารบอกว่าพี่หมอผมพร้อมรบขอให้พี่หมอไปไล่ไอ้รัฐบาลชั่วๆเลย พี่น้องทหารจะรับหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตย แต่เราประชาชนต้องมาไล่รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง บอกพี่น้องนะครับ ในช่วงที่อุ๊งอิ๊งต้องพักรักษาการปฏิบัติหน้าที่ พี่น้องเห็นนายกรักษาการไหมครับ ผมดูแล้วผมรำคาญมันจังเลยว่าพี่น้องเอ๋ย ขนาดพี่น้องที่อยู่ที่อำเภอปราสาทฝากบอกผมมาว่าทำไมภูมิธรรมคนนี้มันหน่อมแนมจังเลยครับคุณหมอ วันนี้ต้องไล่ไอ้ภูมิธรรมด้วย พี่น้องใช่ไหมครับว่าภูมิธรรม พี่น้องสังเกตนะครับในช่วงสงคราม ก่อนที่จะเกิดสงคราม พี่น้องจำได้ไหมทหาร บอกชัดเจนว่าเขมรมันบุกเข้ามาประมาณ150ถึง200 เมตร มันบอกว่าพื้นที่นั้นกลายเป็น no man land no man land พ่อมึงสิ มึงเกรงใจอะไรฮุนเซนภูมิธรรมมึงเกรงใจอะไร ขนาดเกิดการสู้รบ พี่น้องเห็นไหมครับมีทั้งรถถังมีทั้งปืนใหญ่มีทั้ง F-16 มันบอกว่าอย่าเรียกว่าสงครามเรียกแค่การปะทะปะทะพ่อมึงสิ และผมบอกนะครับพี่น้องจำได้ในช่วงที่เขาแถลงข่าวในช่วงภาวะสงคราม ทำไมภูมิธรรมคุณรักษาการนายก คุณรักษาการผู้นำประเทศ เวลาคุณแถลงข่าวตาคุณตี และคุณอ่านอย่างเดียว เหมือนหัวใจมึงไม่สู้เลยไอ้ภูมิธรรมเอ๋ย ในภาวะสงครามหัวใจมึงต้องสู้สิ ทำไมมึงไม่สู้ มึงกลัวอะไรไอ้ภูมิธรรม คนที่เป็นผู้นำประเทศในภาวะสงคราม เวลาแถลงข่าวมันควรจะสบตากับตากล้องกับพี่น้องประชาชน มันต้องสื่อสารกับประชาชนว่าผมสู้เต็มที่ผมใช้หัวใจสู้เต็มที่ แต่ภูมิธรรมมันหน่อมแนมมันกลัว เพราะมันเป็นแค่หุ่นเชิด มันไม่ใช่ผู้นำ แต่มันคือขี้ข้า ตั้งใจจะชวนพี่น้องไล่แค่อุ้งอิง แต่ในระหว่างที่เกิดสงครามเนี่ยไอ้รักษาการนายกตัวนี้ตัวดี มันเกิดมาเป็นขี้ข้าตระกูลชิน ไล่อุ้งอิงคนเดียวไม่พอพี่น้องต้องไล่ไอ้ขี้ข้าด้วย ขอเสียงคำว่าขี้ข้าดังๆหน่อยเร็ว พี่น้อง ผมต้องย้ำพี่น้องนะครับว่าไอ้พวกขี้ข้าสำคัญมาก วันนี้แม้อุ้งอิงปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แต่ขี้ข้ามันคงรับคำสั่งบัญชา คนหาอะไรข้าว10 ปีมันยังแดกได้เลยพี่น้องเอ๋ย ถ้าคุณไม่ใช่ขี้ข้าจริงไม่มีใครเขากินกันหรอกข้าว10 ปีมีแต่ไอ้พวกขี้ข้าที่แดกข้าว10 ปี แล้วพี่น้องสังเกตไหมครับ ผมฟังหลายท่านได้พูดชัดเจน ในช่วงสงคราม5 วันระหว่างไทยกับเขมรการสู้รบการตะลุมบอลเนี่ยไทยเราเป็นต่อหลายขุมใช่ไหม แล้วทำไมอยู่ๆมึงจะไปเจรจา ยุติสงคราม ขี้ข้าใช่ไหม ขี้ข้ารับคำสั่งใช่ไหม อย่างนี้ไล่ขี้ข้า ผมให้ข้อสังเกตกับพี่น้องนะครับ ในสงครามทุกๆสงครามในโลกใบนี้ แม้แต่การสู้รบระหว่างรัสเซียยูเครน การเจรจาเพื่อยุติสงคราม หรือหยุดการสู้รบทุกอย่างย้ำเลยนะครับว่าไม่มีประเทศไหนส่งเบอร์หนึ่งไปเจรจา เขาต้องส่งตัวแทนที่มีอำนาจเต็มไปเจรจา เมื่อเจรจาเรียบร้อยแล้วเบอร์หนึ่งค่อยไปลงนาม แต่รอบนี้มันผิดปกติ คนรักษาการนายกมันคือเบอร์หนึ่งแต่มันไปเจรจาเลยในโลกนี้ไม่มีที่ไหนเขาทำการที่มันทำแบบนี้ได้มันต้องเป็นขี้ข้าเท่านั้น พี่น้องครับ วันนี้จริงๆแล้วผมเตรียมมาหลายเรื่องมากแต่มีคนมาบอกผมว่าเหลือเวลาน้อย ผมขอขยับเรื่องขี้ข้าไปนิดนึง แต่บอกพี่น้องรับรู้เลยว่าการเจรจา หยุดสงครามที่มาเลเซียมันเป็นใบสั่ง ประเทศปกติไม่มีใครเขาทำกัน แล้วเราต้องจำมันไว้เลยว่าวันหนึ่งเราต้องจัดการมัน เพราะมันทำให้ทหารเสียเปรียบในการสู้รบ และวันนี้ผมเชื่อว่าอนาคตอาจจะต้องมีการรบอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องที่รักทุกท่านครับ อย่างน้อยๆณเวทีวันนี้ต้องบอกพี่น้องนะครับว่า เราคือประชาชน เราคือมวลมนุษยชาติ อยากจะสื่อสารพี่น้องคนไทยไปยังพี่น้องชาวเขมร ความเป็นคนด้วยกันเราต้องไม่เกลียดกัน ประชาชนไทยกับประชาชนเขมรต้องไม่เกลียดกัน แต่ประชาชนไทยและประชาชนเขมรมีสิทธิ์ที่จะเกลียดผู้นำ ประชาชนเขมรมีสิทธิ์ที่จะจัดการฮุนเซน ประชาชนไทยก็ต้องมีสิทธิ์จัดการระบอบทักษิณครับ ขอส่งสัญญาณดังๆถ่ายทอดสดไปยังพนมเปญ เชิญชวนพี่น้องชาวเขมร ลุกขึ้นเหมือนคนไทย ลุกขึ้นพี่น้อง ชวนเขมรลุกขึ้น ให้ประชาชนไทยและประชาชนเขมรอนาคตเราต้องรักกันแต่ก่อนจะรักกันได้พี่น้องประชาชนเขมรต้องล้มระบบฮุนเซนให้ได้ และประชาชนไทยจะจัดการระบบทักษิณ และผมเชื่อว่าถ้าจัดการสองระบอบนี้ประเทศเราจะเกิดความปลองดองคนไทยคนเขมรก็จะมีความรักและสามัคคีซึ่งกันและกัน ขอแถม2 นาทีครับขอแถมนิดเดียว เรื่องใหญ่จะรายงานนิดเดียวพี่น้อง ขอย้ำกับพี่น้องนะครับว่าขณะนี้พวกเราจัดการระบอบทักษิณตัวพ่อ วันที่9 กันยา ศาลฎีกาท่านจะตัดสิน ผมสรุปพี่น้องฟังสั้นๆไม่กี่ประเด็น สิ่งที่อยากให้พี่น้องได้รับทราบคือ พี่น้องฟังสั้นๆเอาง่ายๆการส่งตัวนักโทษคืนวันที่22มีคนพยุง2 คน พี่น้องนึกภาพนะครับมีคนพยุง2 คนแต่พี่น้องเชื่อไหมครับ มันให้ปากคำบางคนหนึ่งบอกว่าถือถังออกซิเจนอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ได้ถือเพราะเกะกะ พี่น้องฟังต่อผมสรุปให้ฟัง 4-5 ประเด็นประเด็นที่2ไอ้นักโทษถูกส่งตัวไปคืนนั้น เวลาเที่ยงคืน ของวันที่22 สิงหาปี 66ปรากฏว่า มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง บอกว่าเขาไปด้วยรถพยาบาลรถแอมบูเลนซ์ไปกัน4 คน แต่ปรากฏว่ามีการไต่สวนอีกชุดหนึ่งบอกว่าไปด้วยกัน8 คน เอาอีกประเด็นหนึ่งครับพี่น้อง ผมไปฟังการไต่สวน โดยปกติแล้วต้องผ่านห้องฉุกเฉิน ไอ้เจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์ไปบอกศาลว่า นักโทษพักรักษาตัวอยู่ห้อง 1407 แต่เอกสารของเราที่รวบรวมมายืนยันว่านักโทษอยู่ห้อง 1404 พี่น้องครับฟังแค่นี้ผมไม่ต้องเล่าต่อพี่น้องเห็นลางหายนะของทักษิณแล้วใช่ไหม แถมอีกนิดครับพี่น้อง ลางหายนะที่ยิ่งใหญ่คือการไต่สวนครั้งสุดท้าย ปากสุดท้าย ที่ทักษิณเป็นคนเลือกเองนั่นคือวิษณุเครืองาม วิษณุเครืองามพูดชัดเจนว่าการขอพระราชทานอภัยโทษตัวเองไม่รู้เรื่อง ทั้งที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรียุติธรรมต้องรู้เรื่องนี้เท่ากับวิษณุ ที่ผัวส่งแล้ว เพราะวิษณุเครืองามเขาเป็นนักกฎหมายเขารู้อะไรเยอะดังนั้นคำพูดของเขามันจึงมีนัยยะว่างานนี้ทักษิณมึงมึงมึง ตายตายตายคุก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  อย่างน้อยสุดท้ายครับ ผมเชื่อว่าความรักของคนในพื้นที่เอเชียอาคเนย์หรืออาเซียนของเรา โดยเฉพาะไทยกับเขมร การต่อสู้ของพี่น้องประชาชนคนไทยเราได้ทำเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องชาวเขมรได้รับรู้ และเรากำลังจะจัดการระบอบทักษิณได้จบเร็วๆนี้ เราขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องเขมรลุกขึ้นสู้เหมือนพี่น้องคนไทยขอเสียงให้พี่น้องเขมรหน่อยเร็ว และท้ายที่สุดพี่น้องที่รักครับ เรามาร่วมกันติดตามวันที่ 9 กันยา 10 โมงเช้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะศาลท่านนัดหมาย 10 กันยา 10 โมงเช้า แต่ผมเชื่อว่ามันหนีแน่นอน และย้ำกับพี่น้องนะครับว่าภารกิจวันนี้ เป็นภารกิจที่ต่อเนื่อง มันยังไม่จบเพราะว่าเรายังมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่อยู่ ขอให้พี่น้องติดตามเวทีนี้เป็นระยะระยะณวันนี้ อย่าลืม นอกจากจัดการอุ๊งอิ๊งปกป้องอธิปไตยไล่ไอ้ขี้ข้าด้วยครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละ3 2 1ทักษิณติดคุกอุ๊งอิ๊งออกไป